สวัสดีครับชาวเกมเมอร์เกมมิ่งนะครับ วันนี้มาพบกับผมธันกับเกม Call of Duty Modern Warfare สอง จะเล่นในโหมด Special Move ละกัน Solo Play โหมด Alpha อ่า เล่นด่าน Evasion นะ เอาเป็น Hard พอ Hard พอพอ <coughs> วันนี้อยู่กับ คนที อีบ้าโซลูชันอะไรของมันไม่รู้ ชื่ออะไร บอกมาหน่อย
ที่ได้ใช่
ถ้าชื่อจริงทำบ้าอะไรอ่ะฉายงฉายาตั้งเถอะ น้องผมเอง
จำ
หัวมึง
ถึงต้นไม้
แหลกเลย
อืม
อืออืออือแทงโอ้ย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 
ร่วง
โอ้โหตายเลย <laughs> hardcore เป็นอย่างนี้นี่เอง เอาใหม่ เมื่อกี้โชว์บู๊ไปหน่อย เร็ว ผมยังกินได้อยู่ ชูหนึ่งตัวสองตัวโอ้โหตายด้วย ตัวที่สามตัวที่สามตายที่เอ้ย เอ้ย ตัวที่สี่มาจากไหนอะ ว่าตัวที่สี่มาจากไหนอะเฮ้ย ยากกว่าที
แพ้
ขำเหอะ ตั้ง hard หรอกมาติดเล่นดาวเดียว
ผมศพใครน่ะ
ของมึงอะ ถ้ายิงไอ้ตัวนี้ไปโดนตัวหลัง ยังไม่ตาย
มาแล้ว ตัว
เชือกแทงเข้าไป ไอหมาไอหมายา
หมา คนได้เป็นหมา
เออเอ้ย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 เดี๋ยวจะแทงมั่วเลย พอเปลี่ยนปืนก่อนอย่างแรก
ก็
แอะ ไปไหนเนี่ยได้อาร์ลำกล้องว่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเล็งลำบากเห็นไหมเนี่ยเวลาเล็งเนี่ยใช้ลำกล้องถ้าเกิดเจอระยะประชิดทำไงอ่ะตกหายหมดเลย ทีบอกว่าอยากกินอยากกิน พอมัดได้ไงนะ
อืม
พอมัดมันไม่เร้าใจ เฮ้ยเฮ้ยใครมา เฮ้ยแม่งมาเป็นตัวเลย
หมา โอ้
แม่งมาเป็นตัวหักคอ
เออเออเออตายแล้ว
โอ้ยเยอะเกิน พอ พอเลย สองดาวไม่เอาแล้ว เอาเออไม่ใช่นะเอาดาวเดียวพอ เป็นไร ลองไป หักคอหมาเล่นก่อน ดาวเดียวน่าจะบู๊สดได้ สวัสดีสวัสดี เดินบู๊เลย อย่าดีดิ เฮ้ย ปุ๊บ ฟอร์มัสเออาร์ถูกต้อง โดโดโดนี่คือรายการ คน เปิดโปง หายหมดเลย นี่นี่วิ่งมาผิดทางน้อง โอ้โหดาวเดียวกับสองดาวมันต่างกันลับเลย ใช่บ้านพี่มึง
มันพันพี่เหรอเนี่ย
อ้าวอ้าวโดนโดนยิง
เฮ้ยหมา
ไอหมาไอหมาไอหมา
ไม่หักคอนะ
ปึ๊บอืม
ว้ายคนมา
นี่แอร์คน เอ้า
แล้วพออยู่
ขนาดดาวเดียวเนี่ย กากขนาดนี้เหรอเนี่ยเอาใหม่ ขอฟอร์มาสกระบอกเดิม ถือฟอร์มาสกระบอกเดิมมานะ headshot อยู่เฉยๆจะ headshot ฟอร์มาส ถือปืนต้นปีนวะ เฮ้ยฟอร์มาส นี่ไง
สี เรียกชื่อ
นี่คือปืน
อุ้ย
อาร์คในตำนานเฮ้ยเออแล้วก็พูดฟอร์มาสนาน คนหนีระเบิดหนีได้ไหมอ้าวโดนตันครับโดนตัน
เออไม่ หมามา
หมาดิหมาหมาก็หมา
คนก็คน
เรียกแต่หมาคนไม่ต้อง เดี๋ยวเสือกเฮ้ยหมาหมา
ตะวันเร็ว
ไอ้นี่ก็ต้องจะฟาดอย่างเดียวเลย
ลบก้อนก้อน นึกว่าตายเลยนะ
ศพลอย เล่นหมอบยิงนะ เอ่อ เจ็บมากไหมครับ เจ็บมากก็ไม่ต้องวิ่งนะ รู้ก่อนขอรู้ก่อน เจ็บเสียงหมด ประมาณไม่ต้องมีอาร์คเลย อืม คือเดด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  ฟอร์มาฟอร์มาอาร์ค ขอหน่อยก็บอกนะ
ก็บอกเลย
เป็นการรูทเว้ยรูทกระสุน
อยากขึ้นข้างเหนือ
คนกับหมาใครจะไปก่อนกันนี่คือรายการ คนกับหมาเออ ไปทั้งคู่ครับ โอ้ ขอโทษนะหมาน้อย
ไม่ว่าน้อยก้อยจัง
ดูฟันหน้าอย่างฟินเลย จากนี้ ต้องมีคนเดินมา
เยอะ
กะแล้วคนกับหมาใครวิ่งก่อนกัน
คน เอาหมามา ขอ เฮ้ยหมา
โอ้ยหมาหมากัดคอ
หมา
วิ่งก่อนนาทีนี้ตักซี่ก็ช่วยคุณไม่ได้ เฮ้ยแล้วมาจากไหนเนี่ย
มันมาจาก โอ้อะไร
มันไม่ยอมหลบระเบิดกันเลย
มันมัวแต่ยิงเราอยู่
หมดยัง
เอาแล้ว
อย่ามาให้ตกใจนะ ขอรู้
เกมนี้น่าจะมีกิ้งก่านะ
รู้ก่อน
อืม
กระสุนเต็มระเบิดอยากได้ทำไง
ตุ้มอ่ะเฮ้ยตก
โอ้โห กระสุน
ก็หนัก
สองนัดต่อกระบอกอืม เก็บไป ต่อไปจะเจอตัวอะไร ไปทางไหนวะ
อาจจะเจอ
เดี๋ยว target อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย
อืม target อยู่ไหน
ขอเราใช้ดีนะ เฮ้ย
ชื่อกูอยู่ ข้างหน้าโอ้โห
โอ้โหบอกแล้ว
ไม่ได้เอา snipe มาวะ เหลือมาวะเออ
มา
สวัสดีสวีดับ
เฮดช็อต
โอ้ยนี่หมอไอ้นี่โดนกระสุนไปด้วย มีหมาไหม
เฮ้ย หมา ไม่มี
อืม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 แหลกเลย
อะไรอ่ะไอ้เบื่ออ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะจุดที่เราจะจบกลับบ้านเหรอ
อ๋อ มันอาจจะเป็น
เฮ้ยมี เฮ้ยน่าจะมีเยอะอ่ะ มันมีปืนมาพร้อมให้เราเลยอ่ะ
เยอะสิ
ออกไปแล้วกันเออเออหลบหลบหลบสไลด์สไลด์
สไลด์สไลด์ ร้อย
อ้าวแค่นี้
อ่ะ
success แล้ว สองดาวนี่ยังไม่พูดเลยที เอากดผิด
อะ
ช่างมันเราออกได้ เฮ้ย บาโวเราจะเป็นหน่วยบาโว
เออเอาล่างสุดสิ
เฮ้ยมีขี่สกีแหละ
เอาสิเอาสิจะได้มันมัน อืมเอา
เป็นเละและการการแข่งขับสกีครับ
แล้วก็ยิงใช่ปะ
อ่าสามดาวคือเจ็ดสิบวินาที
เอาสามดาวสิว่า
เร็วเชียว เออ โอ้ย
สองนาทีหนึ่งดาว
นาทีนี้กับที่เท่านั้นหนึ่ง สองดูโชว์ปืนก๊อก
ไป
ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องตกหลบไปหลบไป
โอ้
โอ้โหโอ้โหเยอะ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 
ตุ้ม ต้นไม้
อ้าวเฮ้ยทางหาย
เอาปลา
ทางหาย
โอ้
โอ้โหมีการโกง
เอาไปเรื่อยๆก็ เดี๋ยวจัด
อืมมามามาแล้วก็ตายเฮ้ยผมชนเรา ที่จำได้อีกเราต้องเลี้ยวไปทางนี้ เฮ้ย ต้นไม้ต้นไม้ไม่เอาอย่างจริงไม่อยากทำร้ายโลก งานเข้าแล้ว
รถเกือบคว่ำ
โอ้มันยิงเราได้ด้วยเอ้ยเอ้ย เลี้ยวเลี้ยวอืม
เอา
อืมอืมไม่ต้องไปใส่พวงมาลัยใหม่แล้ว
ทำไม
ควบคุมไม่ได้ดั่งใจเลยชนกันได้
ดี เรา
โอ้โหเสียเวลาเลย โอ้โหดูหน้าพี่ เสียเวลาเลย
อันนี้ น้ำใช่ไหม จะถึง แล้ว
Final Line ใช่ตรงนี้เหรอ
จะถึงแล้วข้างล่างครับ
อ้าว
ข้างล่างครับ
เดี๋ยว อ้าวเลยจุดเหรอ
ไม่ใช่แล้วต้องอ้อมไป
อ้าวก็มันเนี่ย Final Line เนี่ย
ข้างล่างอย่างนี้น่ะ
อ๋อเราต้องไปอีก
จะหมดเวลาแล้ว
ไม่ใช่หมดของสามดาว ไม่เดี๋ยว ต้อง Final Line อยู่ข้างหลัง
ฮะดูลูกศรสินะ
เออดู
เดี๋ยวนะ
น่ะ เราต้องจอด
จะหมดเวลา
ดูอ๋อ
ก็บอกว่าอยู่ข้างล่าง
เอาใหม่ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับ
ตาหน้าเอาใหม่ครับ
ตุ้มโอ้
จะโชว์เอ้ย
เหิน เอ้ย
ตายคาที่เลย
ชนต้นไม้นะ
เธอชนต้นไม้ครับจะ play again
รู้แล้วใช่ไหม
เมื่อให้สัญญาณปล่อยครับหนึ่งสอง ไป
ทำไมคนอื่นไปกันก่อน
มันเกรียนมันชอบโกงนะ
ที่
เฮ้ย
ก็ดีเนาะ
นี่ไง นี่ไง เวลาแคสมันตั้งเยอะนะ ไปรู้ว่าเครื่อง มาถึงแล้วเราต้องเลี้ยวเลยชนไม่ยิงแล้วเราชนเฮ้ยต้นไม้
แม่ง
เฮ้ยโอ้ มีฟังด้วยเขาเรียกว่าซื้อมาดี
เออ
แล้วไปไหนวะเนี่ย
ทางตรงก็ให้มี นี่ไป เฮ้ยก็คือเป็นความ
บ่นลายแม่นั่นชนเลย เพราะแม่บ่นแหละ พูดอะไร ฟังไม่รู้เรื่อง พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่อง อะไร อะไรบ่นอะไร เล่นเกมอยู่เงียบเถอะ เล่นเกมอยู่เงียบไป ไม่มีไลน์
โอ้มีเฟส
มีแต่เฟซ ไม่มีไลน์ <laughs>
ระวังจะ
ช่างมัน เฮ้ยสามดาวสามดาวไม่น่าจะไม่ทันสามดาว
ก็ตาย ตุ้ม
ตุ้มทันสองดาวพอดี สองดาวก็พอ
สองดาวก็หลุย
ต่อไป
เอาล่างสุดเอ้ยเอาบิ๊กอะเขาว่าบิ๊กอะ
กดไลค์กด เออเออช่างมันกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดทุกอย่างให้มันหมดเลย <laughs> คอมโมมินได้หมด อ่ากดอะไรวะมันจะปิด